รถครับ เต็มเลย ไปบ่เป็นเลย ว้า แน่นคักแน่นแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่ BTS หมอชิตเนาะ ลงมาจาก BTS หมอชิตพี่น้อง นี่เนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็บ่าวคำจุนสิพาไปชมตลาดจตุจักรเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือแน่นตั้งแต่โซนฝั่งทางลงจากสถานีรถไฟฟ้าเลยเนาะ <laughs> นี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมเนาะ ปี 2566 เด้อ อัปเดตล่าสุดช่วงประมาณบ่ายโมงเนาะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนเนาะ ทางเข้าสวนจตุจักร โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่แม่นเพิ่นมาเที่ยวตลาดจตุจักรกันเต็มเลยมื้อนี้ มีทั้งชาวต่างชาติ มีทั้งพี่น้องฝั่งไทยเลยมื้อนี้ โอ้ คลิปนี้เอายาวๆ เลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะ คือบ่าวคำจุนก็นั่ง BTS มาเนาะพี่น้อง มาลงอยู่ที่สถานีหมอชิตเนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมจะมาก็คือมีรถเมล์ผ่านหลายสายเนาะพี่น้อง แทบทุกสายเลยรถเมล์ผ่าน หรือจะมารถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้เนาะพี่น้องนี่เนาะ เป็นสถานีจตุจักรเนาะ MRT จตุจักรเด้อ มีระบบรถไฟฟ้าสองสายเนาะ คือ BTS กับใต้ดิน มาเที่ยวตลาดจตุจักรได้เลย นี่คือแน่นแน่นตั้งแต่กลางวันเลย ถ้าช่วงเย็นๆ ประมาณ 18 นาฬิกานี่รับรองจตุจักรนี่เดินบ่ได้แน่นอนมื้อนี้ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยนะพี่น้อง ตลาดจตุจักรนี่คือเป็นตลาดที่แบบยอดฮิตของชาวต่างชาติเลยเนาะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะพี่น้อง อีกอย่างก็คือมีของขายหลายเนาะ ของที่ระลึก เสื้อผ้าอิหยังก็มีแทบทุกอย่างเลย มีแต่ชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ แน่นทุกที่จริงๆ มื้อนี้ อยู่สนามหลวงก็แน่นจนเดินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็สิเป็นสิขายตามฟุตบาทเนาะพี่น้องเนาะ ร้านยาวถึงโน่นเลย ไป เดี๋ยวข้ามตรงนี้เลย รถหลายเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮาข้ามตรงนี้เลยพี่น้อง อันนี้คือยังช่วงกลางวันอยู่เนาะ ช่วงบ่ายๆ บ่าวคำจุนมาถ่าย ช่วงเย็นๆ นี่รับรองเดินบ่ได้แน่นอน <laughs> ร้านขายน้ำมะพร้าว เสียงร้องดังเลย อ๋อ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตลาดจตุจักรเนาะ ช่วงเที่ยงๆ ก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะ 13 นาฬิกาเอง คือขนาดนี้เวลายังบ่ทันได้แบบฮอด 5 โมงเย็นนะ เพิ่นก็ยังแบบมากันหลายขนาดนี้แล้วเนาะ คือรับรองว่าตอนเย็นนี้เดินบ่ได้แน่นอนพี่น้องเอ้ย ป๊าด บ่าวคำจุนก็มาถ่ายอันนั้นเนาะพี่น้อง สกายวอล์กที่เพิ่นเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ตรงจุดเชื่อมต่อกับ BTS หมอชิตเนาะ ก็เลยแวะมาถ่ายตลาดจตุจักรเลย มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ยังอยู่แถวนี้อยู่ สนามหลวงก็ยังบ่ทันไปเลยพี่น้องเอ้ย อยากจะอัปเดตตรงโซนนี้ให้ FC ชมก่อนเนาะ วันที่ 31 ธันวาคมเนาะพี่น้อง 2566 คือการท่องเที่ยวของเมืองไทยนี่แน่นทุกที่จริงๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เนาะ มันย้อนแสงเด้อพี่น้อง สะท้อนแสง <laughs> อ๋อ แบบร้านแต่ละร้านนี่ต่อแถวกันซื้อ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาเดินอ้อมเลยมื้อนี้ รอบจตุจักรเลย วนออกฝั่งโน้นเลย ทางเฮาเข้ามาเมื่อกี้นะ ต้องบอกเลยว่ามื้อนี้แน่นตั้งแต่ BTS ลงมาเลย ส่วนหลายตลาดนี่เพิ่นสิมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ หลายแฮงอีหลีตลาดนี้ รองจากตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9 เลยนะ ตรงนั้นกับจ๊อดแฟร์พระราม 9 ก็คือมีแต่ชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย ตรงนั้นก็เต็มเลย บรรยากาศก็สิมีก้อนเมฆข้างบน <laughs> ก้อนเดียวนะพี่น้อง พอดีถืกจังหวะบ่าวจุนออกมาเดิน เดินตรงไปฝั่งนี้ก็สิไปทะลุทางออกของ MRT กำแพงเพชรเนาะพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คือมีทุกที่จริงๆ เมื่อวานบ่าวคำจุนไปถ่ายตรงสะพานพระพุทธยอดฟ้าก็มีแต่ชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นตลาดหรือว่าบ่ว่าสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จุดถ่ายรูปชมวิวก็มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ สนามหลวงแฮงคักพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเต็มเลย สนามหลวง วัดโพธิ์ วัดอรุณ เต็มอยู่นั่นเลย คือช่วงปีใหม่นี่ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยแบบเน้นการท่องเที่ยวจริงๆ ถ้าว่า FC ยังบ่ทันฮู้สถานที่แบบไปชมพลุตอนเย็นเนาะพี่น้อง บ่าวจุนแนะนำเซ็นทรัลเวิลด์ ไอคอน วัดอรุณเด้อ อลังการ เลือกเอาสามโซน เลือกเอาสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวที่อลังการที่สุดก็คือไอคอนสยาม แต่ว่าต้องไปรอตั้งแต่ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นเนาะ ต้องไปรอก่อน ถ้าช่วงแบบ ช่วงประมาณ 18 นาฬิกาไปนี่ รับรองบ่มี เข้าบ่ถึงแน่นอน นี่อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติใส่ชุด เบิ่งไงพี่น้อง ใส่ชุดทีมเลย ป้า โอ้ ใส่ชุดแดงมาเที่ยว นี่เนาะพี่น้อง โซนนี้แฮงแน่นคักเลย คลิปนี้เน้นถ่ายนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ เน้นถ่ายนักท่องเที่ยว เน้นถ่ายวิวนักท่องเที่ยว <laughs> สิบ่ได้เจาะจงถ่ายแต่ละฮ้านเนาะ แทบจะบ่มีพี่น้องฝั่งไทยมาเดินเลยนะพี่น้อง คือตลาดนี่ต้องแบบว่า อื้อหือ มิดเงินขนาดเลย เดินตรงไปเรื่อยๆ นี่ก็สิไปทะลุกับตึกแดงเนาะ ตึกแดง ช่วงนี้ นี่เสื้อผ้าตัวละ 65 บาท สองตัว 100 พี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวมานี่นะ
ฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นเดินไปตรงทางออกไปตึกแดงนะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องฮะ สามารถเดินไปฝั่งนี้ได้เลยเนาะ ตึกแดง ตรงนู้นก็มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะพี่น้อง ตรงตึกแดงนู้นเนาะ ไป เดี๋ยวเราเดินวนรอบนี้เลย รอบตรงทางเข้าพอดีเลยเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร ตรงนี้จะเน้นขายอาหารเนาะ แล้วก็เป็นลานจอดรถของมอเตอร์ไซค์ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย มีหลากหลายประเทศเลย ป๊า คนทั้งโลกแห่มาตรงนี้จริงๆ นะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยบ่าวคำจุนเด้อพี่น้องเด้อ การท่องเที่ยวของประเทศไทย ພຸ້ນນະ อาหารถูกปากชาวต่างชาติ ร้านข้างในน่ะบ่มีโต๊ะว่างเลย <laughs> ลูกค้าเต็มแน่นทุกร้านเลย อื้อหือ สะออนเด้พี่น้อง คลิปนี้บ่าวคำจุนอาจจะเดินไวแน่เนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ เบิ่งแน่ ให้เบิ่งข้างหลังอีกพี่น้อง พุ้นเนาะ อ๋อ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย แห่มาเที่ยวตลาดจตุจักร ร้านค้าแถวนี้แบบขายดีมากเลย
여기로 나가자.
โซนฝั่งนี้ติดกับมิกจตุจักรเนาะ โซนฝั่งนี้เพิ่นคือมาหลายคักแท้พี่น้องเอ้ย หลายกว่าฝั่งเมื่อกี้ที่บ่าวคำจุนเดินมา อ๋อ โทษ เพราะว่าฝั่งนี้ติดกับห้างแน่เนาะ คือมิกจตุจักร แล้วก็ติดกับโซนตลาดปลา 5 โมงเย็นนี่รับรองเลย เดินบ่ได้แน่ จตุจักร เบียดกันเลยล่ะ อันนี้ร้านนี้แบบเน้นแต่แบบชาวต่างชาติเลยร้านนี้ คักว่ะพี่น้อง เพิ่นมีดนตรีสดร้องตลอดเลยเนาะ ช่วงเย็นๆ โอ้โห อันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่น้องที่บ่าวคำจุนมาเดินตลาดจตุจักรช่วงบ่ายโมงเนาะ ปกติบ่าวคำจุนสิมา 4 โมงเย็น 5 โมงเย็น ทุ่มหนึ่ง ตรงเนี้ย ก็อันนี้คือเดินเฉพาะโซนด้านนอกเนาะ เฮาบ่ได้เดินเพราะโซนด้านใน <laughs> รถไฟมาแล้วเด้อ
Esto. ¿Y nuestra gente?
Cammina, Rodolfo. Get off your phone.
เดินจนอ้อมแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือแบบนักท่องเที่ยวแบบเพิ่นมากันหลายแฮงอีหลีเนาะ บ่ว่าสิเป็นสถานที่หลายๆ สถานที่ของเมืองไทยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่แบบ 31 จะสิ้นปีพอดีเลยเนาะ โอ้โห
ฝากแล้วค่ะ
เราอยู่
<laughs>
เยอะ เดินวนมาแล้วถึงทางบ่าวคำจุนเข้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พามาชมบรรยากาศล่าสุดที่ตลาดจตุจักรเนาะ ช่วงประมาณ 13 นาฬิกาเนาะ บ่าวคำจุนมา คือมื้อนี้บอกเลยว่านักท่องเที่ยวแบบเพิ่นมากันหลายแฮงอีหลีพี่น้อง หลายทุกที่จริงๆ วันที่ 31 ธันวาคมเนาะ บ่าวคำจุนก็เห็นในหลายช่อง เอาลงกับหลายสถานที่ก็คือเต็มเลยเนาะ กะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ จะใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะ แต่สุดท้ายก็สบายดี สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ